สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาติดตามการฝึกสอนฟุตบอลโครงการ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลยุวชนที่ผู้ปกครองรายได้น้อยเช่นเคย หลังจากหยุดพักวันสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด เมษายน เปิดทำการฝึกสอนวันแรกคือวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมแข่งขันรายการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยอะคาเดมี่นาคประดิษฐ์จูเนียร์ ได้ร่วมการแข่งขันของจังหวัดปทุมธานี ทำการแข่งขันกันจังหวัดละ แปด ทีมเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดละ สอง ทีมทำการแข่งขันในระดับรอบภูมิภาคต่อไป จังหวัดปทุมธานีนั้นจะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ที่สนามสกายอัพธัญบุรีคลองสอง วันเดียวรู้ผล ทีมใดจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดปทุมธานีเข้าไปแข่งขันในระดับรอบภูมิภาคต่อไป และสำหรับอะคาเดมี่นาคประดิษฐ์จูเนียร์นั้นยังมีโปรแกรมการแข่งขันรายการประทวนคัพ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะหวดหัวเกือกกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้ โดยเปิดเพลงแข่งกันที่สนามจันทลุเบกษากองทัพอากาศ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งที่ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ